พี่อะชอบหนูใช่ปะล่ะ แบบอยู่ดี อุ้ย คนนั้นน่าแก่
ดีแล้วดียังไง
พี่อะพี่ ผมปิดหน้าพี่
ไม่รัก
ไม่ แต่ว่ามันหน้ามันบักอะพี่
เลยเป็นอะไรในกินแค่เธอ
ว่า
ยังอะพี่ถอดเสื้อดิพี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นี่
ช่างมันเถอะพี่มันไม่หายอะ คนนู้นหายละ คนนี้ยังอะแก่เหมือนโอซีเอ้ยไม่ใช่พี่โทษ
อืม
โทษโทษโทษไหนพี่หนูขอ ดูหน่อยดิ
ดิดอีกแล้ว
ไม่
ไม่แล้วพี่ซีเคทจีบหนูจริงปะเนี่ยพี่
ทุกวัน
โห เดี๋ยวเราวงมาตรฐานเลยอะ
แม่ฮันนี่ชัวร์เลย ต้องไปรำแล้วแหละพอเขาจีบติดอ่ะ
แอบฟังผู้หญิงเมาท์มอยดีกว่าวันวันหนึ่งผู้หญิงเขาเมาท์มอยอะไรกันวะ
เขินวะมีสาวมาจีบแบบพอดีผมหล่อเกินอะ
แอบฟังกัน แอบฟังกัน
โทษทีพอดีหลอกกว่าครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เราไงคนขิงอะ
ลืมขอคลิปอยู่
แค่สิบ
ฮะ
อุ้ยแพนด้าสวัสดีครับ
เหรียญปัญญา
แพนด้ามีแมวด้วยอะ
แพนด้ามีแมวหรือยังแพนด้ามีแมวหรือยัง
ขอบคุณทรงนะครู
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
แพนด้ากับแมวมันเข้ากันไหมเนี่ย
แพนด้ากับแมวเข้ากันปะเนี่ย
ยัง
แพนด้ากินแมวอ่ะมีแมวเกาะหลังอ่ะ
เข้ากันได้ครับ
เข้ากันได้
แต่แพนด้าไม่ตัดเล็บ
แล้วเรื่องของเราเข้ากันได้หรือเปล่า
อยากให้เข้ากันได้ไหมครับ
อยากเข้าไหมล่ะคะ
จริง
อยากครับ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงใครเนี่ยแพนด้าก็ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ฮัลโหลซีได้ยินไหม
อย่า
ฮัลโหลพี่เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะมีอะไรทำไปเรียนนะไปถ่ายรูปก่อน
อย่าเล่นกับไฟนะครับพี่ ไฟมันไหม้นะบอกก่อน
โอเคครับที่รัก
พี่สาวชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อไข่ปิ้งครับ
ชื่อคล้ายแพนด้าเลยครับ
แพนด้าชื่ออะไร
ไข่ขมครับ
เอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แพนด้าชื่ออะไรเอาดีๆแพนด้าชื่ออะไร
ชื่อน้องปอนครับ
ชื่ออะไรนะ
น้องปอนครับ
พี่แพนด้ารีรีไวแชทให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ พี่ไข่ปิ้งหน้าแก่มากเลยครับ
ขอบคุณทรงนะครู
ขอบคุณ subscribe ทุก subscribe นะครับ
มันไม่หายครับเอ้ยน่าจะหายนะครับ
เพราะผมดำใช่ไหมวะ
ไอ้เหี้ยมึงไอดีอะไรล่ะ
ไม่กลับกลับเขาก็ไม่อุ้มดิ
โอ้พ่อ
พี่สาวอยากได้เหรียญไหมครับ
เออ
ฮัลโหลครับพี่ไข่ปิ้ง
ถ้าพี่ใจดีพี่ก็ให้หนูหน่อยได้ไหม
อ๋อ ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
ร้องเพลงได้ไหมครับ
ทำได้ทุกอย่าง อะไรนะคะ
ร้องเพลงได้ไหมครับ
บอกให้มันเข้าเกมมา
ได้ค่ะได้
ไปข้างไปตรงนู้นก็ได้ครับ
ชอบชอบฟังเพลงอะไร มานี่มานี่
ได้ ได้ทุกเพลงเลยครับ
ชอบชอบฟังเพลงอะไร
ได้ได้ทุกเพลงเลยครับ
เอาให้เลือกหน่อยอยากฟังเพลงอะไร
ขอบคุณทรงนะครู
ชอบร้องแนวไหนครับ
ร้องได้ทุกแนวครับ
อืม เอาเอาเอาที่พี่สาวถนัดดีกว่าครับ
หนูถนัดทุกแนวอ่ะดิพี่
ผมงั้นผมก็ฟังแนวไหนก็ได้ครับ
ไอยพี่แบบพี่ชอบเพลงแนวไหนอ่ะ
เอาเอาเป็นเพลงไทยก็ได้ครับ
เพลงไทยเหรอช่วงนี้มีเพลงอะไรน่าฟังบ้างอ่ะ
พี่แพนด้าเหนื่อยไหมอ่ะ พี่แพนด้าเหนื่อยไหม
ใครหน้าแก่ทันเหรอ
ไม่ไม่เหนื่อยครับ
เออถ้าบอกเพลงฟังเพลงล็อกอะ
ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ไม่สรุปพี่อยากฟังเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้ครับ
ไอ้หลานวีนไอ้หลานชั่ว
ไม่สรุปสรุปพี่อยากฟังเพลงอะไร
เอาเพลงแฟนคนหนึ่งก็ได้ครับ
แอนคนนึงเหรอ
ใช่ครับ
แน่ใจว่าจะฟังใช่ปะ
ใช่ครับ
รั่วไปเนี่ยไปแนวรั่วไปเนี่ยอันนี้ออกแนวรั่วไปเนี่ย
มินมินหวัดดีป้าดิมิน
ฮะอีกแล้วเหรอ
หวัดดีป้าหวัดดีป้า เนี่ยป้าไปแพนด้าอยู่อะลูก
โอเคโอเค
มีนไอ้หลานวีนบอกบอกป้าเองตัดเล็บบ้างนะ
เอ้าป้าสิเวน
เอาไอ้หลานชั่ว
ไปแนวรั่วไปเนี่ยถ้าบอกในทุกแนวนี่ไปทางรั่วแน่เลย
เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่เธอคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย
แป๊บนึงนะหาน้องแป๊บ
เป็นแค่เพื่อนดีๆ ดีแล้วดียังไงเธอไม่รักไม่เคยจะแค่
พี่หนูขอโทษ
เอ้า
ครับพี่
ไอหมาเหี้ย
เสียงไม่ได้ยินแล้วอะครับ
พี่พี่คนมันเยอะหนูเขินพี่
ไปไปข้างหลังก็ได้ครับ
พี่หนูขอโทษ
มึงอย่าวิ่งต่อมึงก็ไปฟัง เอามันสักทีมั้งกำลังจะฟังเลย
พี่เช้าหนูฟังด้วย
ใช่
ถอดรองเท้าหน่อยครับ
กำลังเพลินเลยกู อยาก featuring เหรอไอโจอยาก featuring กับเขาเหรอ
หายยัง
หายแล้วหายแล้ว
มึงอยาก featuring กับเขาเหรอเนาะ
ถึงไหนละถึงไหนละ
เริ่มใหม่เลยก็ได้ครับ
โอ้โห เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่เธอคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดีๆ ดีแล้วดียังไงเธอไม่
น่ารักจังเลย
รัก ไม่เคยจะแค่ เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนจะคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่ฉันไม่เข้าใจ เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนจะคิดถึงใครเป็นอารมณ์มีอารมณ์ที่ฉันไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเกินวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่
แล้วเดี๋ยวถ้าใครแอบยิ้มนะ
น่ารักจังเลย
ยอม ไม่ร้องละเขิน
กระเป๋าอะไรครับพี่สาว
หนูเหรอ
ครับพี่
สี่เก้าหนึ่งครับ
นี่ครับ
ไอตัว
ขอบคุณค่ะ
แพนด้า
ว่าไงครับ
หมี
ไอ้ไอ้มัน ไอ้มังกร
อืมได้มาก่อน
ไม่เอาผมไม่อยากผมไม่กล้าขอวาร์ปใครมันดูแปลก
บอกแล้ว
แล้ว
มังกรครับพ่นไฟให้ดูหน่อย
ทำไมทำไมพี่เป็นตัวนี้ได้อ่ะ
แปลงร่างไงคาถาด็อกเตอร์สเตนไม่เคยเห็นเหรอ
ๆไม่ดังมากเลย
เอาดีเอาดี
เยอะ
ไปสิหนุ่มไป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 
แล้วเราไปปั่นคนดีกว่า
ไปปั่นใครเหรอครับพี่สาว
ไม่รู้เหมือนกันครับ เฮ้ยแต่เอ้ยเฮ้ยอย่าครับอย่าทำผมครับ ไอมินหวัดดีปาดิลูก
สวัสดีครับ
ไม่อยากเป็นป้าได้ไหมครับ
แรงมากเป็นไรดีเป็นไรดี
อยากเป็นหวานใจได้ไหมครับ
เฮ้ยก็นี่ไงก็ลูกเราเนี่ย
เอ้า ก็หวานใจก็เอาพ่อของลูกไง
ก็เนี่ย ก็นี่ไงลูกเราเนี่ย
เอ้ยให้หลานวินอะไรอ่ะ เอาใช่ปะ
<laughs> คือจะเอาชามิน อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
ไอ้สัตว์ชิบ
พี่สาว
มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มอยากอุ้มอีกข้างนึงอ่ะ
พี่สาว อุ้มอีกคนนึงได้ไหมอุ้มอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคน
อยาก อยากอุ้มอีกข้างนึงอ่ะ
มาเลย
อีกคนนึง
เอาให้อุ้มไหม
ไอ
อีกคน
อุ้มไหม
อุ้มอีกข้างนึงได้ไหม
ได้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 อีก
นี่นี่
ขออุ้มได้ปะ
คนนึงอีกคนนึง
นี่นี่ให้ให้เพื่อนให้เพื่อนอุ้ม
โอเค
ขออุ้มได้ปะ
อุ้มหน่อย
เนี่ยแหละ
โอ้ยน่ารัก
คู่แข่ง คู่แข่ง
เออถ้าคะพี่สาว
ชิปมาไข่แล้วมึงก็ขอเปิดวาร์ปเลยน้อง แล้วมึงก็ขอให้เหรียญเขาสิไอชิปมึงมาไข่แล้วอะ ไอชิปไอชิป
แพนด้าแพนด้าตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะใส่ชุดเหมือนกันเลยเป็นแฝดกันหรือเปล่า
เองเป็นแฝดกันหรือเปล่า
เป็นพี่น้องกันครับ
แล้วแล้วแล้ว แล้วคนเนี้ยเป็นพี่หรือคนน้องอ่ะ
คนไหนครับ
เนี่ยคนที่อุ้มอยู่เนี่ย
คนที่อุ้มสีอ๋อหมัดสีแดงอะนะผมเป็นน้องครับ
ใช่ ใช่หรอ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรอ่ะทำไมสองคนแบบเป็นแฝดกันชื่อต้องเหมือนกันใช่ปะชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปอนครับ
อะไรนะ
ผมชื่อปอนครับ
ชื่อปอน
แล้วแล้วคนเนี้ยแล้วคนเนี้ย อ้าว หาย
อีกอีกคนชื่อชิปครับ
ปอนชิป
อืม
มันมันชื่อเข้ากันยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับผมชื่อปังครับ
พี่น้อง
ชื่อปังชื่อ
ขอบคุณทรงนะ
เฮ้ยขอบคุณ subscribe ที่แปดร้อยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม
ปัง
ขอบคุณครับผม
ปังมันต้องอยู่ข้างหน้านะ
เรียกปอนเรียกปอนปังก็ได้ครับ
เออ
เอางี้เลยเหรอ
จริงๆเขาถีบเออมันเป็นอย่างเงี้ยครับเขาถีบผมออกมาก่อนครับ
อ๋อ
แต่
ถีบออกมาก่อน
อ๋อแม่แม่ถีบออกมาก่อนใช่ปะ
ใช่จังหวะจะออกผมถีบหัวออกไปครับ
ใช่ครับเขาถีบผมออก
เขาอยากแสดง
เออพี่ พี่ปอนเขาถีบผมออกมาก่อน
ว่าเขา
ตอนตอนจะออกผมอยากเป็นพี่ไงครับ ผมอยากเป็นพี่ผมเลยถีบ
แล้วแล้วอีกคนนึงชื่ออะไรนะ
ชื่อปังชื่อปัง
ชิป
ชื่ออะไรนะ
ครับปัง
เออ
ป้ากลับมาเดี๋ยวหนู
ปังกับปอน
เดี๋ยวหนูมานะ ไปวาโลไปวาโล
โอเค bye bye ครับลูก
ไปเหอะไปเหอะไปไปไป
โอ้
ให้หลาน
ดูดิ ดูป้าพูดดิ
นี่ก็มีลูกเยอะแล้วใช่ไหมครับ
จุ๊บมาก่อน จุ๊บมาก่อน จุ๊บมาก่อนเร็ว แบบอืมอ่ะ
อุ้ยดูดไมค์เข้าไปด้วยวะเมื่อกี้
ไปแบบไม่ลาสักคำเลยอะ
เชี่ย
ไม่ไม่เราคืออุ้มอุ้มแบบนี้ อุ้มแบบนี้คือแฟนจะไม่ว่าเหรอ
ไม่มี
ผมโสดครับ
โอ้โหชัวร์
โห
เราโดนเราโดนดักละจริงๆอ่ะ
ไม่ดักหรอก
ไม่มีใครดักครับ
อะไรนะ
ไม่มีใครดักหรอก
อ๋อไม่มีใครดักใช่ไหมไม่มีใครดักใช่เปล่า
น่าจะโดนดึงผมแล้วล่ะ
แต่แบบว่าพอเดินแบบเดินไปตรงเดินไปตรงนู้นปุ๊บคือแบบ
มี มีไม่มีแต่แฟนคุณหรือเปล่า
หยุมหัวแล้วอะ
คุณมีลูกแล้วอ่ะพวกคุณมีทั้งลูกทั้งหลาน
ไม่มีแฟน ครับแบบ
ไม่มี
เลี้ยงเดี่ยวครับเก็บเก็บมาจากถังขยะเอา
ไม่มีเนอะ
อยาก
มาเลี้ยง
อยากมีคนช่วยเลี้ยงลูกไหมครับ
พี่จะมาช่วยไหมคะ
ได้หรอ
คือพี่ช่วยช่วยเลี้ยงหน่อยได้ไหมคือลูกหนูแบบมึนมาก
สองคน
อย่าเรียกเป็นพี่ดีกว่าครับ ไม่ไม่น่าใช่พี่ครับ
ที่รักคะที่รัก
ครับที่รัก
แพนด้าสองตัวนี้อายุเท่าไหร่อ่ะคืออยากรู้เงี้ยแบบเสียงเสียงแบบน่ารักเกิน
ครับแพนด้านี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปังกับ
ปังกับปอนครับ
ใครเอามุก
ขอขอขอยืมตัวหน่อยได้ไหมอ่ะแพนด้าสองตัวขอถ่ายขอให้แฟนถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ไม่ อ๋อได้ได้ถ่ายรูปได้ครับ
ขอบคุณครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ที่รัก
ได้ครับ
ครับครับที่รัก
ฮะได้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  ตัวก็เปียกคลิปหายเลย อ่ะล้อเล่นล้อเล่นพูดเล่นพูดเล่น แพนด้าแพนด้าไอ้หมัดไฟอ่ะไอ้ไอ้หมัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อย
น่ารักจังเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เสียงทีเอสเด้ง <laughs> เป็นแค่เพื่อนเดีเดีย เดียแล้วเดียยังไงอะ
โอ้โหเจ้าแพนด้ายืนนิ่งๆหน่อย ขอบคุณครับ
ดูไว้ชิปเปอร์
เอ้า
สตีฟเวน
ไอ้ที่นี่รั่ว
ไอชิป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ไอชิป
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>